สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาที่สวนนกยูงและเกษตรเรียนรู้คัมพะวันค่ะ อยู่ที่ตำบลไร่น้อยจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ภายในก็จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่หลายชนิดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนกกระจอกเทศพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ อันนี้เป็นตัวผู้ค่ะ อันนี้ชื่อว่าน้องมีย่านะคะ มีย่าใจดีมากเลย เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้มีย่าทำอะไร อันนี้ก็คือแปลกใจเหมือนกันว่าอยู่ๆนกกระจอกเทศมันทำอะไรของมันวะ ทางเจ้าของสวนก็บอกว่านกกระจอกเทศมันกำลังเต้นระบำให้เราอยู่นะคะ ก็คือปกติมันก็ไม่เต้นแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแขกมาที่สวนก็จะจัดให้แบบนี้ค่ะ มันใจดีมากเลย มันเป็นนกกระจอกเทศอารมณ์ดีนะคะ ก็คือจะเล่นกับคนที่มาดูค่ะ มันจะอยู่กัน2ตัวนะคะ อีกตัวมันจะชื่อว่าแจ็คกี้ค่ะ แจ็คกี้เป็นแฟนของตัวมีย่านี้นะคะ ก็คือนกกระจอกเทศตัวอื่นไม่สามารถจะอยู่ร่วมกับมันได้ มันจะไล่จิกจนต้องเอาแยกไปไว้ที่อื่นเลยค่ะ นกกระจอกเทศตัวนี้จะบ้ายอนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปชมมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะระบำให้เราอย่างนี้นะคะ วันที่ไปชมก็คือว่ามันระบำให้เรา3รอบเลยค่ะ มันระบำจนเหมือนคอจะเคล็ดเลยค่ะ ดูสิคะว่ามันระบำสวยขนาดไหน เอาอะไรให้ก็ไม่สนใจนะยามนี้ เราจะระบำอย่างเดียวเลย ดูมันสิระบำไปตั้งนานแล้วยังไม่เลิกเลย กลัวมันคอเคล็ดมากเลย เพราะตัวมันสูงมากเลยนะ อ๋อ นี่ตอนนี้หมดแรงละ ยืดคอขึ้นมาแล้วค่ะ หน้าตาสวยมากเลย ตานี่แป๋วเลยนะ แบบตาแป๋วเลย เป็นนกกระจอกเทศที่ดูตาแป๋วเลย เผลอไม่ได้นะครับ เห็นกล้องนะครับ ตอนนี้ ระบำให้อีกรอบนึงแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนคอจะเคล็ดไปเลยนะเนี่ย ระบำบ่อยมากเลย ก็บอกว่าถ้าไม่มีใครมามันก็ไม่ระบำนะ แต่ว่าถ้าเกิดเห็นกล้องหรือว่าเห็นคนเล่นกับมัน มันก็จะเล่นกับเราค่ะ ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี้ลองถามราคาแล้วนะคะ เขาบอกว่าราคาตัวละ 50,000 บาทค่ะ ตัวมันใหญ่มากเลยนี่น่าจะขี่ได้อยู่นะคะ เผลอๆนี่เอาไว้ขี่หลังเล่นเลยนะเนี่ย แต่ดูมันเป็นมิตรมากเลยค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองสอบถามก็ไปดูนะคะ อันนี้ก็คือเข้าไปชมเฉยๆค่ะ ไม่สามารถจะเอาไปเลี้ยงได้ แต่พูดถึงมันก็เป็นมิตรนะคะ ถ้าเราเลี้ยงมันตั้งแต่เด็กๆมันก็จะเป็นมิตรค่ะ ส่วนอันนี้เป็นนกกระจอกเทศนะคะ นกกระจอกเทศอายุ2เดือนค่ะ 2เดือนก็ตัวใหญ่ใช้ได้เหมือนกันเลยนะคะ สอบถามราคาแล้วก็บอกว่าตัวละ 12,000 บาทค่ะ ตอนนี้ตาแป๋วเลย น่ารักน่าชังมากเลย เนี่ยเพิ่งเห็นนกกระจอกเทศตัวเล็กๆก็คราวนี้แหละค่ะ เพิ่งเห็นว่าหน้าตานกกระจอกเทศตอนตัวเล็กๆจะหน้าตาประมาณนี้ เพราะว่าปกติก็จะเห็น ในสวนสัตว์ก็จะเป็นตัวนกกระจอกเทศตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นกกระจอกเทศก็มีพี่เลี้ยงด้วยนะคะ อันนี้เขาเลี้ยงไก่ไว้เป็นพี่เลี้ยงนกกระจอกเทศ ตอนนี้ไก่เริ่มมั่วแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนตอนแรกๆก็ตัวก็พอๆกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้นกกระจอกเทศมันใหญ่โตเลยค่ะ นกกระจอกเทศมันมีนิ้วแค่2นิ้วเองนะคะ เพิ่งรู้เหมือนกันเนี่ย นิ้วนกกระจอกเทศหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มันไม่ได้ขาพิการนะคะ แต่ว่าลักษณะนิ้วมันเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาดูไซส์โตขึ้นมาหน่อยค่ะ อันนี้ก็คืออายุ 3 เดือนกว่าๆนะคะ อันนี้ตัวละ 14,000 บาทค่ะ อันนี้ก็ตาแป๋วๆ เชื่องมากเลยค่ะ จับได้ไม่จิกไม่อะไรก็น่าสนใจอยู่นะคะ ถ้าเลี้ยงมันต้องเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆนะคะ มันจะได้สนิทใจกับเรา แต่ถ้ามาเลี้ยงตอนใหญ่ๆแล้วคงจะลำบากหน่อยนึงค่ะ ตัวขนาดนี้ก็ยังเลี้ยงได้อยู่นะคะ ถ้าอยากจะเลี้ยง แค่ 3 เดือนกว่าๆนี้ตัวใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองทดลองเอามือจับมันดูนะคะ ว่ามันให้จับหรือเปล่า โอ้ มันให้จับค่ะ มันไม่จิกไม่อะไร เพราะว่ามันยังเด็กอยู่ มันยังไม่มีพิษสงอะไรค่ะ อันนี้มันก็เป็นมิตรมากเลยนะคะ มันเห็นเราเอากล้องถ่ายมันอยู่ มันก็มาเล่นๆกับเราค่ะ ดูมันดูมันนี่ มันมาส่องที่กล้องเลย มันสงสัยว่าทำอะไรของเจ้าเนี่ย ดูมันขี้เล่นเหมือนกันนะคะ เนี่ย ถ้าเกิดว่ามีที่กว้างๆก็อยากจะซื้อไปเลี้ยงเหมือนกันนะคะ เนี่ย พอดีไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่ มีเพื่อนเป็นนกกระจอกเทศคงจะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือไก่ซิลกี้ค่ะ ไก่ซิลกี้นี่ขนปุกปุยมากเลยค่ะ ขนมันไปจนถึงขาเลยค่ะ ขนมันยาวนุ่มมากเลย ตัวนี้ก็ขายอยู่ตัวละ 700 บาทค่ะ น่าเลี้ยงมากเลย น่าจะเอามาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนนะคะ เพราะว่าสมัยนี้เขาจะไปซื้อพวกไก่พวกนกมาทำคอนเทนต์กัน อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราต้องเลี้ยงตอนที่มันเล็กๆ มันจะได้คุ้นเคยกับเราค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นนกยูงสีขาวจากอินเดียค่ะ สอบถามทางฟาร์มนะคะ ก็คือว่าเขาขายเป็นคู่ค่ะ คู่นี้ก็คือจะอยู่ที่ราคา 45,000 บาทนะคะ แต่ว่าตัวนกยูงจะมีหลายราคาค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดและสีค่ะ อันนี้ต้องสอบถามไปทางฟาร์มเองนะคะว่าแต่ละสีแต่ละขนาดราคาเท่าไหร่คะ อันนี้ก็คือราคาโดยประมาณค่ะ อันนี้ตัวต่อไปนะคะ ชื่อว่าเลดี้จักรพรรดิค่ะ อันนี้เป็นเลดี้จักรพรรดิตัวผู้นะคะ ตัวผู้จะสวยงามค่ะ แล้วก็หางจะยาวแบบนี้นะคะ อันนี้เขาขายอยู่ตัวละ 4,000 บาทค่ะ ปกติแล้วเขาจะขายเป็นคู่นะคะ คู่ตัวผู้ตัวเมียก็จะอยู่ที่ราคา 8,000 บาทค่ะ เขาบอกว่าตัวเลดี้จักรพรรดินี้ก็คือปกติเขาจะซื้อไปเพื่อเสริมบารมีค่ะ ก็คือสำหรับคนที่อยากสร้างบารมีเขาก็จะซื้อนกพวกนี้ไปเลี้ยงกันค่ะ อันนี้ก็คือตัวผู้นะคะ หางยาวๆ ส่วนตัวเมียก็จะมีลักษณะหางสั้นแบบนี้นะคะ ที่อยู่ในมุมก็คือจะเป็นตัวเมีย แต่เวลาขายส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นคู่นะคะ อันนี้ก็คือคู่ละ 8,000 บาทค่ะ จากสัตว์ปีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวม้าค่ะ อันนี้ก็คือเจ้าม้านะคะ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าลัคกี้ค่ะ ทางฟาร์มเขารับผสมพันธุ์นะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าสนใจก็ติดต่อมาที่ทางฟาร์มได้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นม้าพ่อพันธุ์เหมือนกันค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าพายุนะคะ ที่เห็นมันเดินวุ่นวายวุ่นวายแบบนี้เพราะว่ามันมีตัวเมียติดสัดค่ะ ก็คือว่าม้ามันจะรู้ว่าตัวเมียติดสัด เพราะว่ามันจะได้กลิ่นค่ะ อันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดออกมาได้นี่ นะ อยากจะจัดเลยนะคะเนี่ย ก็คือว่าตัวเมียติดสัดอยู่บริเวณใกล้ๆค่ะ มันก็อยากจะออกมาจากคอกไปหาตัวเมียค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นม้ายังอายุน้อยนะคะ ตัวนี้ยังไม่ถึง2ขวบเลยค่ะ ชื่อว่าเจ้าเสือค่ะ ที่เจ้าเสือไม่มีอารมณ์อะไร ไม่มีลุกลี้ลุกลนอะไร เพราะว่าเจ้าเสือยังอายุน้อยอยู่ค่ะ ยังไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลย อันนี้ตัวพ่อเขาตัวใหญ่ค่ะ เขาบอกว่าตัวพ่อเขาสูง 165 เซนนะคะ ตอนนี้เจ้าเสือยังไม่ถึง2ขวบเลย สูงได้ 130 เซนแล้วนี่ก็คือถือว่าถ้าเกิดโตรุ่นพ่อก็คงจะสวยไม่ธรรมดาเหมือนกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือตัวเจ้าไดมอนด์ค่ะ เจ้าไดมอนด์จะเป็นม้ารับแขกนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครไปที่ฟาร์มนะคะ ก็จะได้ขี่ ตัวเจ้าไดมอนด์ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าเวลาใครอยากจะหัดขี่ม้าหรือว่าอะไรเงี้ย เจ้าไดมอนด์ก็จะเป็นม้าที่เชื่องแล้วก็งานดีมากเลยค่ะ แต่ที่เห็นอาการมันวุ่นวายขนาดนี้ เพราะว่ามันได้กลิ่นว่ามีตัวเมียติดสัด มันก็อยากจะไปหาตัวเมียเหมือนกับเจ้าลักกี้เจ้าพายุค่ะ อยากให้เพื่อนๆสังเกตทรงผมของตัวไดมอนด์นะคะ ที่มันลงมานี้อาการเหมือนกับเวลาเราตัดผมของผู้หญิงแล้วเขาจะสไลด์สไลด์สไลด์เป็นชั้นๆลงมาแบบผมมันสวยมากเลย คือเหมือนกับเราไปเลียนแบบผมม้ามาหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม มันสไลด์สไลด์ออกมาสวยมากเลยค่ะ เจ้าไดมอนด์จะอายุอยู่ประมาณ5ขวบนะคะ อันนี้ไม่ดื้อไม่ซนเลยค่ะ เป็นการเป็นงานมากเลย เห็นผมทรงหน้าม้าไหมคะเนี่ย นี่ไง ตัดผมทรงหน้าม้าก็คือดูจากม้านี่เลยค่ะ หน้าม้าสวยมาก นี่สไลด์ข้างออกมาแจ่มมากเลย ที่สวนนกยูงและเกษตรเรียนรู้คัมพะวันนะคะ ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดที่เรายังไม่ได้เอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาถ่ายทำเพิ่มเติมให้เพื่อนๆค่ะ